เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับ Over Top Up นะครับการเติมแพ็ค MIR4 นะครับลดลงมาทุกแพ็คเลยสำหรับ 10 แพ็คนะครับเราสังเกตได้จากราคาในเกม 3,000 บาทตอนนี้นะครับราคาแพ็คใหญ่เหลืออยู่ที่ 2,300 บาทนะครับและทุกแพ็คนะครับทำการลดราคามาให้กับเพื่อนๆนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ
เอาละครับเพื่อนกราบสวัสดีนะครับชาว MIR4 ทุกคนเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับเรื่องราวของเกมนะครับ Rise of Star ซึ่งมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับหลังจากที่เราได้ไปลงทะเบียน Airdrop เมื่อประมาณ 3 วันที่แล้วใช่ไหม แล้ววันนี้นะครับวันที่ 27 นะครับล่าสุดเลยก็มีอัปเดตนะครับข่าวสารมาใหม่นะครับโดยการเปิด Pre-sale นะครับผมสำหรับวันนี้นะ Pre-sale นะครับ ก็จะมีการซื้อยานเข้ามาแล้วนะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาตรงอีเวนต์ก่อนนะครับ เรามาเช็คข่าวก่อนนะตรงนี้นะครับผม อีเวนต์นะ พอเราเข้ามาอีเวนต์ครับนี่มันก็จะเป็นอีเวนต์นะครับผมRise of Star นะครับ Pre-sale Airdrop Event นะครับนี่ตามนี้เลยนะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับผม ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปสร้าง Wemix Wallet ของเราก่อนนะครับก็เราไป ทำการ Register ตรง ในเว็บไซต์ของใครเล่นคอมพิวเตอร์ก็ไปได้นะครับพิมพ์เข้าไปในWemix Wallet นะครับแล้วก็ไปสมัคร ID แล้วก็มาล็อกอินในเว็บได้นะครับตรงนี้เนาะเนี่ย ตรงนี้นะครับผมโอเค ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่น MIR4 เนาะน่าจะมีแอปพลิเคชันนะครับ Wemix อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูขั้น2นะครับผม ขั้นตอนที่2นี้ก็คือการไปเข้าร่วมนะครับใน Discord นั่นเองนะก็จะมีลิงก์นะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นลิงก์ไหมตรงนี้นะครับผมให้เพื่อนคลิกเข้าไปตรงลิงก์แล้วก็ไปเข้าร่วมนะครับผมตรงนี้เนาะใน Discord ของผมนะครับเนี่ยไปเข้าร่วม Rise of Star นะครับเอากดเข้ามาลิงก์แล้วก็กดเข้าร่วมเลยก็ได้ครับผมง่ายๆนะพอเราเข้าร่วมนะครับผมก็จะมีอยู่หน้าต่างประมาณนี้นะครับในหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับผมนี่ เห็นไหม ก็จะมีข่าวสารต่างๆนะครับที่เขาแจ้งเข้ามานะครับผม มาขั้นตอนที่3นะครับก็คือการไปกด follow นั่นเองนะครับ follow แล้วก็ like post แล้วก็ retweet นะครับต่างๆแล้วก็ไปแท็กเพื่อน3คนเหมือนปกติที่เราเคยทำกันเลยครับผมกดเข้าไปเลยนะปึ๊บ หลังจากที่เราทำการนะครับเข้าร่วมกับ Discord Server แล้วนะครับผมนี่ตรงนี้นะ พอเราเข้ามาเราก็จะเห็นเรื่องข่าวสารอะไรต่างๆนานานะครับที่มีการแจ้งจากเดฟนะครับหรือผู้พัฒนานั่นเอง จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาตามลิงก์เลยนะครับที่ ขั้นตอนที่3นะครับเขาบอกว่าให้เราไป follow นะครับของ Twitter แล้วก็ไลค์แล้วก็โพสแล้วก็ retweet นะครับให้เราเข้าไปตามลิงก์นี้นะ เข้ามาปั๊บแล้วก็เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นโพสต์ของ Rise of Star นั่นเองนะครับผม เราก็กดเข้ามาตรง repeat นะครับ ปึ๊บเราจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับพิมพ์ทักทายกับ ทางผู้พัฒนาก็ได้นะ ผมพิมพ์ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นให้เราทำการนะครับผม add เพื่อนนะครับเราก็ add มาเลยนะครับพิมพ์ชื่อเพื่อนอะไรก็ได้นะครับประมาณ3คนนะครับให้เรา ทำการ add เข้าไปนะครับ เฮ้ยอันนี้คนซ้ำนะไม่เอา3คนนะครับจะ add ไปหาใครก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับผม เราจะพิมพ์หัวข้อเรื่องของ AirDrop ก็ได้นะครับสำหรับ AirDrop เนี่ยนะ เดี๋ยวเรา ผมเอากิจกรรมตัวนี้ดีกว่านะครับ จะได้แบบง่ายๆนะครับตรงนี้ก็ได้นะ LSNFT นะครับ ของ Presale Event นี้นะครับผม ปรับแล้วก็ตรงนี้เนาะ จากนั้นให้เรากด repeat นะครับ เราก็จะเห็นโพสต์ของเรานะครับนี่ก็คือโพสต์ของเรานะ ก็เพื่อเป็นการ กันไว้ก่อนนะครับเราต้องกด retweet ด้วยนะแล้วก็ไลค์นะครับผมประมาณนี้เนาะเราก็ทำการ add เพื่อน3คนนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนที่เราทำการแท็กไปเนี่ย3คนเนี่ยต้องกด follow ด้วยนะครับถ้าไม่กด follow เดี๋ยวทีมงานพอเวลาเช็คปล่อย AirDrop ให้นะครับเราจะไม่ได้รับนะ ประมาณนี้นะครับเราก็ ค้างหน้านี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาลิงก์นะครับไปกรอกในแบบสอบถามนะหลังจากนั้นนะครับพอเราเสร็จเนาะเรามากรอกแบบสอบถามในขั้นตอนที่4นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูแบบสอบถามว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็น ID ของเราเริ่มแรกใช่ไหมแล้วก็จากนั้นก็จะเป็น Tweet Profile Link นะครับก็คือไปเอาโปรไฟล์ของ Twitter ของเรานั่นเองนะเรากดตรงนี้ก็ได้ครับโปรไฟล์นะปึ๊บจากนั้นเราก็ copy link นะครับโปรไฟล์ของเรานะครับมาวางนะ วางในนี้เลยนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็จะเป็นลิงก์นะครับ retweet ที่เราทำการแท็กเพื่อน3คนนั่นเองนะโพสที่เราค้างไว้ใช่ไหมนี่ตรงนี้นะครับผมให้เรา Copy ทุกอย่างนะครับนี่ พยายาม สังเกตแล้วก็ก๊อปให้ถูกนะครับมันก็จะมีตัวเลขนะนี่ตัวเลขก็คือโพสของเรานั่นเองครับอย่าไปเอาแค่นี้นะครับมันจะได้แค่โพสของเขานะมันจะไม่โพสของเรานะครับปึ๊บ อันนี้ก็คือ เขาบอกว่า ชื่อของเรานะครับที่เราเข้าร่วม Discord นะที่เรากดเข้าร่วม Discord เมื่อกี้นะครับ ชื่อของเราคือชื่ออะไรนะครับที่เข้า เราเข้าไปตอนแรกใช่ป่ะ นี่ครับ เอาตรงนี้นะ ตั้งแต่ add มาเนี่ยครับ นี่คือชื่อของเรานะครับที่ เราเข้าร่วมนะครับสำหรับ Discord ของ Rise of Star นะครับเอามาวางเลยนะ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ที่อยู่นะครับ address ของ WEMIX Wallet นั่นเองนะ ก็สามารถเข้าไปใน เว็บไซต์ก็ได้นะครับหรือในมือถือก็ได้มือถือจะง่ายนะครับเวลาเรา copy address นะ ก็ให้เราเข้ามาตรงนี้ครับผมแล้วก็ล็อกอิน เดี๋ยวผมออกให้ใหม่แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนาะ มันก็จะเป็น WEMIX Network นะครับ พอเข้ามาตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราทำการ กดตรงนี้ครับ WEMIX Action นะครับ ก็มาล็อกอินก็ได้นะปึ๊บเนี่ยก็เข้าบัญชีปกตินะครับ เราใช้บัญชีอะไรนะครับอย่าลืมนะเพราะว่าบัญชีนี้ต้องได้ใช้ WEMIX นะครับเพื่อที่จะโอนเข้ามาซื้อ NFT ของ Presale นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราเข้ามาเอา address นะครับนี่ก็คือ address ของเรานะสำหรับ WEMIX นะครับก๊อปเลยนะครับ เนี่ยกดตรงนี้ก็ได้นะครับปั๊บ ก็มาวางในแบบสอบถามนะครับ ตรงนี้เนาะ ปึก เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็รอรับรางวัล AirDrop ละกันนะส่งเลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเงื่อนไขแล้วกันนะครับ พอเราเข้ามาตรงหน้าอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนะครับซึ่งเขาบอกว่านะครับใน Reward หรือรางวัลของอีเวนต์นี้นะครับก็เราจะได้ จากการที่เราลงทะเบียนนะครับ หรือ AirDrop เนี่ยไปอยู่ประมาณ50 silthereum นะครับซึ่งเป็นเหรียญ stable ของเกมนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหลักนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่ารางวัลเนี่ยจะให้เราตอนไหนก็คือภายใน2สัปดาห์หลังจากที่เกมเนี่ยเปิดแล้วนะครับOfficial Launch นะ แล้วก็ในส่วนของระยะเวลานะครับระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ยก็คือวันที่27นี้นะครับถึงวันที่3เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถรีบมาลงทะเบียนนะครับผม ซึ่งในเฟสที่2ก็จะเป็นวันที่10เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับถึงวันที่17นะเฟสที่2ก็จะมี AirDrop ให้เราอีกนะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับซึ่ง ในส่วนของ อีเวนต์ต่อมานะครับซึ่งอีเวนต์ต่อมาที่เราจะได้แน่นอนนะครับก็คือการซื้อ NFT นั่นเองนะครับในวันนี้นะครับเริ่มจากวันนี้เลยนะครับจะเปิดทำการ Pre-sale นะครับสำหรับ NFT ก็คือตัวยานนั่นเองนะครับมาเราเข้ามาตรงลิงก์ Pre-sale นั่นเองนะครับมาตรงนี้เนาะ หรือเราจะเข้าหน้าเว็บของ WEMIX เลยก็ได้นะครับมันก็จะมีประกาศในหน้าเว็บบอกว่าPre-sale นะครับNFT Rise of Star กดตรงนี้ก็ได้นะครับปึก หรือจะกดลิงก์นี้ก็ได้นะ พอเราเข้ามาเราจะเจอหน้านี้เลยนะครับพยายามล็อกอินก่อนนะครับผม นี่เขาก็จะบอกว่านะครับ ในการ Pre-sale เนี่ย ของวันที่ 27 นะครับถึงวันที่ 3 เนาะ แล้วก็อีกรอบต่อมานะครับ รอบต่อมานี่ก็จะเป็น วันที่ 8 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ นี่นะ จะมีกล่องนะครับ กล่องที่จะให้เราสุ่มในส่วนตัวของยาน NFT ตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ 500 กล่องนะเพื่อนๆต้องรีบนะครับในจำนวนราคาอยู่ที่ 10 WEMIX นั่นเองนะก็ถ้าใคร รอ WEMIX ให้ราคามันลงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับเพราะว่ามีแค่ 500 กล่องใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของระดับที่ 2 นะครับกล่องระดับที่2เนี่ยเป็นสีทองเลยนะก็มีอยู่แค่ 252 กล่องนะครับในราคา 56 WEMIX นะครับ ราคา 56 WEMIX ก็น่าจะอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทใช่ไหม ตอนนี้ราคา WEMIX ก็ ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะก็ยังสูงๆอยู่ต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะนะครับในการซื้อกล่องนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพื่อนๆละกันนะครับแล้วก็ Get Ready นี่ก็คือเกมเนี่ยจะเริ่ม sale start ก็คือจะเริ่มขายเหรียญจริงๆจังๆเนี่ยก็คืออีก 14 วันนะครับเดี๋ยวเรามานับนาฬิกา ตรงนี้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอีเวนต์ใช่ไหมอีเวนท์ที่1นะครับอีเวนท์ที่1นี่ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ NFT เปิดขายนะครับซึ่งเปิดขายถ้าเรา ซื้อนะครับก็คือกล่องที่1นะชนิดที่1นะครับนี่นะกล่องเรือรบชนิดที่1เนี่ย10 WEMIX เนี่ยเราจะได้นะครับ เป็นรางวัลนะครับเขาจะโอนเข้าให้เราเลยนะตอนที่เกมเปิดนะครับผมก็คือ50 silthereum นั่นเองนะครับก็คือเป็นเหรียญต้นสายที่เราต้องได้นะอันนี้เป็น ความสำคัญก็ได้นะครับสำหรับเกม NFT ทุกชนิดนะครับถ้าใครได้เหรียญต้นน้ำได้มาครอบครองนะครับซึ่ง เหรียญมันจะมีราคาขึ้นในช่วงที่บูมใหม่ๆนะครับช่วงเกมออกมาใหม่ๆเนี่ยราคามันจะโดดแน่นอนนะครับซึ่งเป็นของฟรีอยู่แล้วนะครับถ้าใครซื้อชนิดที่1นะถ้าใครซื้อกล่องชนิดที่2เนี่ยตัว 9,000 กว่าบาทเนี่ยเราจะได้นะครับรับ300 silthereum นะครับซึ่ง300 silthereum เนี่ยถ้าเกมมันไปได้นะครับแล้วมีราคาในช่วงแรกเนี่ยเราจะได้เงินจำนวนแบบ ถ้าสมมุติว่า ราคาเปิดขายตอนแรกมันอยู่ประมาณ1เหรียญดอลลาร์นะครับก็น่าจะประมาณ33บาทใช่ไหมเราก็เอา33บาทคูณ300 silthereum นะครับมันก็เป็นราคาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ในอีเวนต์แรกนะครับอันนี้ก็คือโบนัสที่เราจะได้จากการเราซื้อ Pre-sale สำหรับกล่องยานนะครับ ในอีเวนท์ที่2เนี่ยใน community นะครับของ Airdrop เนี่ยเขาก็จะบอกว่า ซึ่งเขาจะมอบนะครับ ให้50 silthereum เนี่ยประมาณ 20,000 คนก็คือคนที่ไปลงทะเบียนเมื่อกี้ที่ผมพาไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนรับ Airdrop นะตัวนี้ก็คือ ในจำนวน 20,000 คนเท่านั้นนะครับตั้งแต่ตอน 6 ทุ่มของวันนี้นะครับไปถึงวันที่ 3 ของกุมภาพันธ์นะครับก็จะได้ประมาณแค่ 20,000 คนเท่านั้นเองนะครับในจำนวน50 silthereum ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆลงทะเบียนวันนี้นะครับ ก็ได้ Airdrop ในจำนวน 20,000 คนก็ได้ 50 นะครับถ้าใครซื้อกล่องชนิดที่1นะครับก็จะได้อีก 50 ก็จะเป็น100 silthereum ใช่ไหม ถ้าใครซื้อชนิดที่2ก็จะเป็น350 silthereum นะครับก็ น่าจะเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกมเปิดตัวในวันแรกนะแล้วเริ่ม Pre-sale ขายเหรียญจริงๆจังนะครับ เราก็สามารถมีเหรียญมาครอบครองนะครับแล้วก็ไว้เก็งกำไรไว้ด้วยแล้วเราก็จะมียานนะครับที่เราซื้อจากกล่อง ทั้ง2ชนิดใช่ไหมเพราะว่า กล่องพวกนี้นะครับพอคนจับจ่าย ซื้อกันหมดแล้วนะครับใน500กล่องแล้ว252กล่องเนี่ย มันก็จะไม่มียานให้เราแล้วนะครับในวันที่เปิดเกมคนที่จะเล่นเกมจริงๆก็คือต้องมาซื้อยานพวกนี้นะครับเข้าไปเล่นใช่ไหม เข้าไปเล่นแล้วก็คนที่เล่นแล้วมีจำนวน ทรัพย์ที่ค่อนข้างทุนหรือค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะครับเขาก็ไปเก็บกวดหรือซื้อยานของคนอื่นนะครับมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มาเก็งกำไรจากคนที่กำลังที่จะเข้ามาเล่นใหม่ๆนะมันก็จะมีโอกาสหรือได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่เริ่มติดตามตั้งแต่รับกิจกรรม AirDrop นะครับแต่ละ roadmap นะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตของ phase นะครับ ตอนนี้ก็คือ phase แรกนะครับเปิดขาย Pre-sale นั่นเองนะครับผมสำหรับ Rise of Star เดี๋ยวเรามาดูระยะเวลานะครับของการเปิดขายนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกก็ถึงเวลาแล้วนะครับก็ได้ เปิด Pre-sale แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในเว็บนะ ว่าสามารถซื้อกล่องได้ยังครับผมเพราะว่าตอนนี้เวลาหมดแล้วนะครับสำหรับในการ Pre-sale เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะ เขาก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ไม่รู้ว่าจะตรงกันหรือเปล่านะครับกับในเว็บนะเดี๋ยวเรา reset ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับสำหรับหน้าเว็บนะ 14 นาฬิกาหรือเปล่านะครับ เขาก็บอกว่านะครับเวลา presale กล่องนะ ก็อยู่ในช่วง 14 KST นะครับไม่รู้ว่าเวลาไหนนะ เดี๋ยวเราเข้าไป search ดูใน Google ก็ได้ครับ มันเป็นของประเทศอะไรนะ เอาจริงน่าจะไม่ทันเกาหลีนะ ถ้าเป็นเกาหลีก็แสดงว่า เที่ยงใช่ไหมนี่ครับเวลาของเราก็คือเที่ยงนะเที่ยงในประเทศไทยนะครับ เราน่าจะโอเคแล้วนะน่าจะรู้กันแล้วนะครับผม ตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงเขาถึงจะเปิดให้เราซื้อนะครับ ใช่ไหม Presale 27 บ่าย 2 ถึง วันที่ 3 บ่าย 2 นะครับระยะเวลาในการซื้อนะครับของ NFT เนาะ น่าจะเป็นตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันแล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนะครับถ้า คนไหนที่สนใจนะครับสำหรับเกมใหม่ของทางค่าย WeMade นะครับ ที่สามารถแลกเปลี่ยน เหรียญคริปโตนะครับผ่านทางของ WeMix ได้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับค่าย WeMade นะครับของใช้เหรียญหลัก Stable ของ WeMix นั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันนะครับจับจ่ายกันภายในวันที่ 27 ถึง 3 วันที่ 3 กุมภานะครับ ในระยะเวลาเที่ยงของเวลาไทยเนาะแต่เอาจริงๆนะครับผมว่านะ วันเดียวน่าจะหมดครับเพราะว่า500กล่องเองนะครับ500กล่องและในราคา10 WeMix เนี่ยถ้าเราไม่ทันคนเกาหลีเนี่ยผมก็บอกว่าคนไทยน่าจะอดกันนะครับ คือเราต้องจับเวลาแบบเรียลไทม์จริงๆนะครับถ้าเราจะแย่งซื้อกล่องนะ เพราะว่า คนเกาหลีหรือคนจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของพวกนี้อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะ พอเขาบอกว่านะครับสามารถ presale ได้เรากดเข้ามาเลย ผมว่ามันน่าจะมาลิงก์เดียวกันนะครับ เห็นไหมมาลิงก์เดียวกันนะครับก็เดี๋ยวเราไป รอดูเวลาเที่ยงนะครับถึงจะซื้อได้เนาะโอเคใครชอบยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับไม่ได้ชักชวนอะไรนะเป็นการแนะนำเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถได้กล่อง ของ presale วันแรกนะครับให้มาครอบครองยานกันก่อนนะครับถึงเราจะไม่ได้ถ้าเราไปรอจนเกมเปิดเนี่ยเราจะได้ซื้อในราคาที่มันแพงมากๆนะครับผม ถ้าเราซื้อใน presale มันจะถูกมากโอเคครับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม